สรุปอย่างนี้นิดนึงก็คือคนบางคนมีสัตทินรีแก่กล้า มีสัตทินรีแก่กล้า แต่ว่าวิริยินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ทั้งหลายเหล่านี้ อ่อน ก็พ้นทุกข์ไม่ได้ คือได้แต่ศรัทธา ก็จะเชื่อแบบหลงทิศหลงทางไปเรื่อย เนี่ยตรงเนี้ย คนบางคนเนี่ยมีสัตทินรีย์ด้วยแต่มีวิริยินทรีย์ด้วยพวกนี้กล้าประพฤติปฏิบัติแบบอุกฤษถือธุดงควัตรอะไรต่างๆเนี่ยชอบอยู่ป่าชอบหลีกเล่นด้วยนะ อย่างเงี้ย แต่ด้วยกำลังของสตินทรีย์ไม่แก่กล้านั้นสติก็หลุดตลอด แต่ว่าใช้ชีวิตแบบทุ่มเทเต็มที่เลย คนบางคนมีทั้งศรัทธามีทั้งวิริยะมีทั้งสติ มีทั้งสตินะสามารถที่จะก้าวไปถอยกลับแลตรงแลเหลียวเนี่ยสติดีแล้วจริงๆว่างั้นเถอะ แต่ไม่สามารถทำสมาธิให้ถึงระดับอัปปนาสมาธิเป็นต้นได้เพราะสมาธินทรีย์ไม่แก่กล้า บางคนได้ทั้งศรัทธาวิริยะสติสมาธิ แก่กล้าจนยังฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นแต่ด้วยความเป็นผู้มีปัญญินทรีย์ไม่เป็นภาวนา เพราะ ปัญญินทรีย์ไม่เป็นระดับภาวนาปัญญา ก็ไม่สามารถที่จะไปแทงตลอด รูปนามขันธ์ห้าหรือทุกขสัจละสมุทัยสัจจะประจักษ์แจ้งนิโรธเป็นต้นได้ ฉะนั้นคนที่จะสามารถ ประสบความสำเร็จในศาสนาของพระพุทธเจ้าได้เนี่ยอินทรีย์ต้อง แก่กล้า นี่เป็นแบบนี้ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย สามารถที่จะเจริญศีลสมถาวิปัสสนาได้อย่าง แท้จริงเขาบอกว่า กระแสขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของท่านผู้ใด ที่ไม่มีการเจริญไม่มีภาวนาศรัทธาภาวนาวิริยะภาวนาสติภาวนาสมาธิและภาวนาปัญญา ก็เหมือนกับบ้านเมืองที่ไม่มีพระราชา คือย่อมเหมือนกับบ้านป่าเมืองเขา ที่ไม่มีผู้ปกครองที่สับสนวุ่นวาย ประเทศบ้านเมืองที่ไม่มีพระราชาก็คือไม่มีธรรมะ ย่อมจะทำอะไรไปตามลำพังใจอยากทำอะไรก็ทำ แข่งแย่งชิงดีกันเหมือนสัตว์น้ำเหมือนสัตว์บก นั้นจิตสันดานทั้งหลายที่ไม่มีการเจริญอินทรีย์ห้าก็เหมือนอย่างนั้น ย่อมหมดวันหมดเดือนหมดปีไปเปล่าๆกิเลสทั้งหลายก็กุ้มรุมอย่างอิสระ อย่าลืมนะอย่างอิสระเลย ราคะจะเกิดเมื่อไรก็ได้โทสะจะเกิดเมื่อไรก็ได้โมหะจะเกิด ใช่ไหม กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจวิจิกิจฉาจะเกิดเมื่อไรก็ได้อาสวะโอคะเนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อน ไม่มีกติกากฎเกณฑ์ใดๆเลย เดี๋ยวก็ชุมนุมตรงนั้นเดี๋ยวก็วุ่นวายตรงนั้นปล้นระดมสังเกตดูเนี่ยเขาเรียกไม่มีพระราชา กระแสชีวิต ไม่มีศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญาปกครอง ก็ กิเลสก็อยู่อย่างอิสระ กิเลสมาทุกขุมเลยตอนนี้ทั้งอาสวะโอคะโยคะคันธาอุปาทานนิวรณะอนุสัยกิเลสจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้ มันเป็นอิสระของมันหมดเลย คำถามคือ แล้วในกระแสขันธ์ของพวกเราเนี่ย มีอินทรีย์ปกครองหรือยัง ถ้ามีอินทรีย์ปกครองถ้ามีสัทธินทรีย์ก็กำจัดความไม่มีศรัทธาได้ ถ้ามีวิริยินทรีย์ก็กำจัดโกสัจฉะอกุศลคือความเกียจค้านเป็นต้นได้หดหู่ท้อแท้ ถ้ามีสตินทรีย์ก็มีกำจัดมุทัสสติคือฟั่นเฟือนเลือนหลงถ้ามีสมาธินทรีย์ก็กำจัดวิเขปะหรือความฟุ้งซ่านเป็นต้นได้ ถ้ามีปัญญินทรีย์ปกครองก็กำจัดสัมโมหะคือความมืดบอดเป็นต้นได้ใช่ไหมหลักการคืออย่างนี้ ตกลง กระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายเนี่ยกระแสขันธ์ของเราท่านทั้งหลายเนี่ย มีพระราชาปกครองไหม มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีไม่มี มีไหม เอาใครมี มะแจงมีไหม
ขอโอกาสเจ้าค่ะ มีบ้างหายบ้างเจ้าค่ะ ยังวูบวาบอยู่เจ้าค่ะ
อ๋อเป็นงั้นเลย
แต่ก็อยู่นานขึ้นบ้างนะเจ้าค่ะ
อ๋อไม่มีพระราชาปกครอง ก็อยู่อย่างไม่เป็นสุข เดี๋ยวก็จะมีอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดในใจใช่ไหมนี่เป็นแบบนี้ ก็ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ท่านทั้งหลายจะต้องฝึกอินทรีย์เหล่านี้ให้เกิดขึ้น ก็เรียกว่าเป็น ถ้าเราจะอยู่กับทานศีลภาวนาแบบปลอมๆมันก็ กิเลสก็กุ้มรุม ฉะนั้นต้องทำให้ได้ภาวนา ในตัวภาวนาศรัทธาภาวนาวิริยะภาวนาสติภาวนาสมาธิและภาวนาปัญญา ถ้าอย่างนี้ ก็พัฒนาอย่างนี้ใช้ได้ นี่อินทรีย์ก็เป็นไปประมาณลักษณะนี้เดี๋ยวแล้วเมื่อเรารู้จากอินทรีย์ทั้งหมดเหล่านี้แล้วก็ไปส่งเคราะห์เหตุปัจจัยของอินทรีย์จะได้เข้าใจชัดขึ้น จะได้เข้าใจชัดขึ้นอินทรียปัจจัยเนี่ยถ้าไม่รู้จักรูปอินทรีย์ นามอินทรีย์ลองทำ8รูปอินทรีย์ลองทำ8ให้ชัด แล้วก็ จะไม่สามารถกำหนดได้อินทรีย์ไหนเป็นทุกขสัจจะอินทรีย์ไหนเป็นสมุทัยสัจจะอินทรีย์ไหนเป็นมรรค เพื่อจะประจักษ์แจ้งนิโรธยังไงเป็นต้น นะนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ มีใครอยากถามอะไรไหม หนูเฟิร์นเป็นไง ประเทศราชของหนูมีพระราชาปกครองไหม
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ มีเจ้าค่ะแต่ว่าก็โดนตีแตกเป็นพักๆบ้างเนี่ยเจ้าค่ะพระอาจารย์ เอ่อ <laughs> ถ้าให้ถ้าไม่ให้ปัจจัยถ้าให้ปัจจัยไม่ดีอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์บางทีก็จะโดนตีแตกเจ้าค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบข้าศึกก็จะอ่อนกำลังลงไปเยอะจากแต่ก่อนแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อข้าศึกตัวไหนอ่ะ
ตอนนี้พระราชาเริ่มแข็ง
อินทรีย์ตัวไหนอ่อนแอของหนู
ที่ตัวไหนอ่อนแอของหนูความเพียรเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อความเกียจค้านมี
แล้วความเพีย
พอถ้าความเกียจค้านมาปุ๊บศรัทธาหายไปด้วยไหม
ร ไปด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์บางที
ศรัทธาก็หายไปด้วยสติก็หายไปด้วยใช่ไหม อ๋อแค่ความเพียรแตกตัวเดียวแค่นี้นอกนั้นพังระเนระนาดหมดเลยเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ เพราะว่า
นี่เป็น
ตัววิริยะเขาทำหน้าที่แบบอุดหนุนตัวสัมปยุตตธรรมไงเจ้าค่ะพระอาจารย์พอวิริยะมันหายตัวอื่นเขาก็แบบถอยร่นไปด้วยเลยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ เป็นอย่างนั้นจริงๆสรุปแล้วว่า ถ้าจะเพียรแต่ละทีก็เพียรแบบหน้าดำคล้ำเครียด <laughs> ไม่ งั้นตรงนี้เป็นเรื่องเป็นความเป็นทักษะเป็นความชาญฉลาดอย่างมากนะที่จะสามารถอบรมทำอินทรีย์ภาวนาทั้งหลายให้เกิดขึ้น มันเป็นเครื่อง การันตีชีวิตของท่านทั้งหลายว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย อย่างนี้เป็นต้น และถ้าหากเรามีความเข้าใจในการ เจริญคุณธรรมเหล่านี้อย่างต่อเนื่องเนี่ย เราก็จะไม่เสื่อม